สวัสดีครับต๊ะคุงลุ่มแม่น้ำวังนะครับวันนี้ก็มายกยอนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม นะครับเนาะ วันนี้ก็มายกหมายเดิมครับแม่น้ำวังนะครับแต่มายกบนบกเนาะเพราะว่าปกติถ้าได้ปลาเยอะจะไปยกตรงนู้นนะครับ ตรงกลางแม่น้ำนะครับ กล้องไปนู่น เห็นเนาะ ตอนนี้น้ำมันขึ้นประมาณนี้ครับเกือบถึงหน้าอกนะครับยกไม่ได้นะครับก็เลยมายกบนบกแทนนะครับเนาะ น้ำก็ประมาณหัวเข่านะครับโอเคครับ มาลุ้นกันว่าจะมีปลาหรือเปล่าเนาะ วันนี้ก็ใช้ยอนาโนนะครับสองเซนห้า เอ็น สามสิบนะครับ เมื่อวานก็มานะครับแต่ว่าลืมเอากล้องมาเนาะ จะมีปลาหรือเปล่านะวันนี้ สำนักโอ้ยังไงยังไง
นุ่นครับ ติดอยู่นอกนู่นครับ
มาแล้ว เราหมอช้างเหยียบครับหมานตัวแรก ไปครับ
อันนี้น้ำไม่วังขึ้นเนาะครับเนาะ กันนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับ หกโมงนะครับ ตะวันตกละ
โซเดป่ะพายุอะไรนะโซเดมาคอมนี่ ไม่รู้ให้บอกพายุโซเดโซเดอะไรมาจะเข้าอีกรอบหนึ่งเนาะ
แต่นี้เข้าหน้าหนาวแล้วครับภาคเหนือหนาวแล้วครับ
ประมาณ อ่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสององศานะครับที่แม่พริกเนี่ยครับ ประมาณนั้น ยอนาโนมันหนักเนาะอู้ รอดไปแล้วครับ ถ้าเป็นสองเซนน่าจะได้อยู่นะ รอดหมดเลย
มีแต่ลูกป่าครับ
ถ้าได้สองเซนหรือเซนห้านะก็จะได้อยู่เนาะ โดหลวงมา ยังไงยศ มาครับพอเริ่มมืดปลามันก็เริ่มมีแล้วเนาะ ครับปลาขาว ยังไงก็ได้ห้ามโดดออก บางๆครับ บางเงี้ยเนอะ ตัวเล็ก ปลาบางครับนี่ ปลาบางตัวใหญ่เนาะ ครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับน้อง เอฟ ซี เนาะ
พอน้ำมันขึ้นครับน้ำมันขึ้นแล้วน้ำมันใสด้วยครับ
เอ๊ มีแต่ปลาบางตัวใหญ่ๆนะครับเนี่ยปลาอื่นไม่มีนะครับ เนี่ย ขออภัยนะครับ เอฟ ซี เนาะคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยม่วนนะครับ หลักนะ นี่ไง ต้องว่า
สังขวาดมาแล้วครับ
ครับสั่งเขาว่าครับ มีดิ้นไหมโอ้ยนี่ไง
ยังไง
นี่ นี่ครับ ปลาปลาซ่าหรือเปล่าปลาสร้อยนี่ โอ้ยปลาจีน เป็นปลาจีน นี่ครับปลาจีนครับ นี่ ตัวงามเลยครับนี่ ไปก่อนปู่
นี่ครับ นี่อีปู่ ปู่
เออเนี่ยปู่
ลงไปแล้ว
เอฟ ซี เขาเห็นหรือปู่
เห็น
ตัวใหญ่มาก
อืม
โอ้ยนีบนีบนีบ
นี่ครับ ตายับปูบัดยับปะตันแล้วไปแล้วครับ
หนีบนิ้ว เจ็บเลย เนี่ย เอาปลาดีกว่าเนาะ ห้า
อืม
โอเคครับขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับแล้วคลิปอาจจะไม่ค่อยม่วนนะครับมันมืดแล้วแล้วก็ ยุงเยอะเหมือนกับผึ้งเลยครับกัดเต็มนะครับนี่ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ปลาเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้เนาะนี่ครับ นี่ครับเห็นไหม เนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลปลาที่บ้านให้ชมอีกทีนะครับเนาะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับแล้วขอบคุณที่ให้ให้คำแนะนำดีๆนะครับสำหรับต๊ะคุงและโอ๊ตนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
มาครับ
เออ เดี๋ยวก่อน
บทสรุปผลปลาเย็นนี้นะครับเนาะ หน่อยหน่อยหนึ่งนะครับน้ำมันก็ขึ้นนะครับแต่ปลาไม่ค่อยขึ้นนะครับ นะครับมีปลาจีนนะครับปลาหมอช้างเหยียบครับ ปลาขาวเนาะ นี่ครับปลาขาว ได้สี่สห้าตัวนะครับเนาะนะครับแล้วปลาสังขวาสนะครับ นี่ครับผลงานเช้าเย็นนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม นะครับ น้ำก็ขึ้นเยอะนะครับแต่ว่ามันใสเนาะปลาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับต้องรอน้ำลงเนาะ นี่ครับ โอเคครับขอบคุณที่ตามรับชมนะครับสวัสดีครับ